ฮัลโหลสวัสดีครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆกับอีกหนึ่งวันนะครับที่สวายแข่งบ่อมาหนึ่งนะครับ มาแต่เช้าวันนี้ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี้ก็มาตกเหมือนกันครับไม่ได้เดินช่างปลาก็เลยไม่มีคลิปลงให้เพื่อนๆได้ดูเลยอาทิตย์นี้ก็มาพร้อมกับสายฝนเลยนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวตอนเย็นเรามารอลุ้นกันดีกว่านะครับตอนเย็น เดี๋ยวลูกพี่ฝอยลูกพี่จอตามมา มารอลุ้นกันนะครับ วันจันทร์ติดไหม
วันจันทร์ ติดอยู่ที่หนึ่งปลาใหญ่
วันจันทร์เป็นรายการพิเศษใช่ป่ะ
พิเศษ ก็โดนเตะ ไปอยู่ที่สามเลเซอร์ไปตวง วันนี้ อากาศครึ้มๆฝนตก
เอาเรื่องเหมือนกันนะวันเนี้ย ดีมันอาจจะเคี่ยวหรืออาจจะ
นั่นแหละ
แต่ก็ไม่แน่
ก็รอไม่แน่ไม่แน่
ต้องรอตอนเย็น 5 โมงเย็นรู้เรื่อง
รอพี่ฝอยมาพี่ฝอยยังไม่มาเลย
โอเค <laughs> มีอะไรฝากถึงเขาไหมตอนนี้เขายังไม่มามีอะไรพูดถึงเขาไหมบอกแนะนำอะไรก็ได้พูดแบบตอนที่เขายังไม่มา
คือแบบว่าเขาตกปลาเขาก็เลอะเทอะนะ
ละ
อันนี้ต้องติด
<laughs> ติด
หนูอย่าซนกันลูก ได้ขอตี
จับฉลากแล้วนะปลาไซส์เอกของเรา18ครับแล้วก็ไซส์รองไม่เกิน6โลแล้วก็ปลาน้ำหนักก็2ช่องนะครับไซส์เอกของเรามี10ช่องไซส์รองมี5ช่องแล้วก็ปลาใหญ่2ช่องนะครับ
ให้10 อันดับไซส์รอง
เอาละเตรียมตัวปั้นเหยื่อได้ครับเริ่มแข่งแล้วมา
กิโล อันดับแล้วก็สวายน้ำหนักอีก2อันดับ วันนี้มีเสื้อมาแจกด้วยนะเพื่อนนักตกปลานะมอบมาให้
ยังเล็กยังเล็กพี่ ไซส์รองยังไม่ผ่านครับยังเล็กนี่ประมาณสัก3 โลกว่า4 โลเอาใหม่ เดี๋ยวเขาจะเชื่อว่าเราตกปลาได้ เดี๋ยวต้องโชว์จัน ครับบอย นักกีฬามาสาย
ไอ้ส่วนไอ้เจ้าไอ้นั่นไม่มาไอ้ฝอย
มา
โอ้ทำเป็นพระเอกมาตอน
เอาเขาไปเสริมดวงเสริมบารมีเมื่อเช้าที่วัดหัวกระบือมาเขาบอกเขาไปเจิมให้หลวงพ่อเจิมคันเบ็ดให้ด้วย พี่ฝอยไงเขาถือคันเบ็ดไปบอกว่าวันเนี้ยคงจะต้องแบบ ให้หลวงพ่อเจิมบอกว่าจะต้องติดแน่
ไม่โดนหลวงพ่อ ตีปลา
หลวงพ่อเจิมคันเบ็ดให้ผมหน่อยผมจะไปตกแข่ง
แม่งได้ไหม
เดินพอดีเลยอ้าวไอ้สัตว์มึงไปแล้วเหรอกูเอาซะ
ดีๆจ้าเอ๋
ตัวไม่ไหน
ยังไม่โต ใกล้แล้วใกล้แล้ว โล 3
ถ้าเจอบุหรี่อ่ะมันยังไม่รั่วนะมันต้องทนเลย ของหลวงเลยล่ะ
ความรู้สึก ดูดิเดี๋ยวจะไม่เห็นหน้าเห็นตามเลยเฮ้ยไม่รู้อ่ะดูไม่ออกอะพี่ นัดเถอะไม่เป็นไรเล็ก นะ มันดูดีอ่ะพี่
ค่อยๆลากมา
เดี๋ยว พี่ช่วยด้วย เราหัดแค่2 คนเลยพี่ ดึงมา
ไปจับตัวนี้
โอเคโอเค สวยเหรอ
สวย
สวยก็ไปดิพี่
ยังกระเดือนกระดา
สวยเหรอ
ไป
เอาดูดิไป
ตัวนี้
ใช่ไหมพี่
ไปเดินเดี๋ยวผมเดิน
อ้าวโอเคโอเค
ยืมหน่อยยืมหน่อยให้
นี่เด็กตัวนี้ต้องเดินนะต้องเดินนะเดี๋ยวไปดูที่กิโลเลย ไปตัวนี้ต้องเดินต้องเดิน เดี๋ยวไปลุ้นที่กิโลนะครับได้ปลา18มาแล้วปลา18
หนึ่งตัวปลานะทีมงานสุข
สวยไหมเมย์ เอาแล้วคราวนี้ต้องขึ้นอยู่การวิเคราะห์แล้วต้องวิเคราะห์เองแล้ว
ถามว่ามาให้ถามว่าสวยไหมมาก
<laughs> เนี่ยมาเขาสวยตลอดเวลา เรามารู้กันคราวนี้เราจะวิเคราะห์ด้วยตัวเอง
สุขสวัสดิ์นะตัวนี้ดำน้ำสู้
นิดนิด นิดนิดมา เดี๋ยวขอซูมชัดๆกันดิ
ปลาขึ้น
ปั๊บ เกินช่างครับ
ช่าง ตัวนี้182 นะ
โอ้โห โอ้โห ว่าแห้งๆแล้วก็ดีแต่ไม่ลง
ฟังดิ
ไหนขอดูแบบแห้งๆดิ ไม่ลงแห้งๆก็ไม่ลงนะครับสุดยอดนะโอเคหาไปหาไป
นะ
เกิดเป็น2กิกนะครับขนาดเช็ดแบบแห้งๆลองทดลองดูก็ยังไม่ลงนะครับ แห้งสุดแล้วโอ้ ใกล้เคียงแล้วใกล้เคียงแล้วหาใหม่หาใหม่ ฮะ ไปดูที่กิโลอีกสวยแล้วโอ้โหติดเลยอะสวยตลอดเลย เนี่ยครับได้โจทย์ละ166ตัวตะกี้นี่182เกินไป2กิกมาตัวตะกี้นี่โอ้โหเช็ดตั้งแบบแห้งกิ๊กเลยได้166ก็ยังได้โจทย์ครับแต่ไม่รู้อยู่ไม่อยู่ก็ไม่รู้เรามารอลุ้นกันดูตอน5 โมงเย็นครับ ไปแล้ว โดนเหรอน่าจะโดนพี่ ใส่นะ เฮ้ยยังไม่ใช่พี่ โดนไหนพี่ เล่นได้เล่นครับพี่เอานะ ตัวนี้ส่งเข้าประกวด ตัวนี้น่าจะมีเหตุผล ไปรอลุ้นที่กิโล เช็ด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 หน่อยโอเค เช็ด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 
มีนาสุขสวัสดิ์นะนักตกปลาตัวนี้ขอแห้งๆนะจ๊ะตกปลาแบบน้ำแล้ว
วันนี้นะเป็กอยู่ที่หนึ่งแน่
เหรอโอ้ยนี่หมีเขา แสดงว่ารู้จริง <laughs> มาเรามาลุ้นกันนี่ ขอจะซูมชัดๆ โอเคพอละ
แห้งพอหรือยังตัวนี้นักกีฬาที่ดูนะตาทุกช่อง
เอาแล้วดีนี่ต้องให้แค่
ใหญ่นะ 186นะมาถูกทางแล้วนะ
โอ้โห 186 โอ้โห โอเค
ไปหาให้เจอ
หาให้เจอหาให้เจอ จะขาดเกินอยู่นะครับ ตะกี้ก็โอ้186เกินไป6กิก หาให้เจอหาเจอ สวายแข่งมันไม่มีอะไรแน่นอนนะ ปลากินบ้าคลั่งทั้งวันแต่ก็ไม่ติด บางคนไม่กินตัว2ตัวติดก็เป็นไปได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะไม่แน่นอนไม่แน่นอน ตอนนี้เหลือเวลา ไม่ถึง15 นาที ลุ้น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 
ฝั่งนู้นอ่ะ
ครับพี่ ครับพี่ ครับพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณนะพี่นะขอบคุณครับ
ใหญ่ที่ไหนน่ะ นู่นไปนู่นแล้ว
หลุดแล้วพี่หลุดแล้ว ไม่หลุดหรอ
ยังไม่หลุดนะ
ไอ้หลังไว้ดิหลังไว้ เชี่ยโว้ย กี่สายวะน่ะ
สามสาย
นู่นน่ะ
ติดกันอีลูกตุงนางเนี่ย นี่นู่นน่ะ
วิ่งเด็ก
เอาเลยหมุนแล้วหมุนแล้วครับพี่
พี่ ไปเลยไปเลยพี่ไป
แป๊บเดียวพี่แป๊บเดียว
นู่น ซ้ายเลยพี่ซ้ายเลยไป
แป๊บเดียวพี่แป๊บเดียวเอาแล้วพี่เอาแล้ว
ไป เลยมันเหลือไม่กี่นาทีแล้วพี่ไป
เกียงมึงเก็บแล้วเดี๋ยวมันโดน
ไม่โดนผม
ปล่อยมันปล่อยมัน
พี่ไม่โดน
ใกล้แล้วพี่ใกล้แล้วแป๊บนึงพี่เอาวิ่งวิ่งนะวิ่ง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 
พอมานี่เฮ้ย พอมานี่ดิ
คนละตัวเนี่ยทูดหลุดไปแล้ว ติดแต่ต้นแทนแล้วปลายจอมันอยู่นี่แล้ว
มานี่ เออ
ตะกัว
ปลาเลี้ยงคนนะอีกหนึ่งตัวปลา
เออหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วแต่มันติดตรงนั้น เออ เอามาเอามาเอามา เอามาเร็ว
เอาทีนะเอาที เฮ้ยจะกล่าววัดดิ
เอาอันนู้นไป เปิดปลาดิ แป๊บเดียว
ไปเลยพี่
ไปเลย
ปลาขึ้นช่างนะปลาเลี้ยงคน ตัวนี้1 6 5ไม่ทันนะ
โอ้เอ็ดเกือบหมดพอดีอ่ะ หมดแผงสุดท้ายแล้วครับตอนนี้มีปลาไปชั่งรอชั่งอยู่ตัวนึง พี่ขอ
มันน็อกอ่ะ
เออโหทั้งบ่อเลยนะ
จริงๆอ่ะมันเดือดถึงฝั่งนี้เห็นไหม
เออ
มันไปหมดเลยเห็นไหม
น็อกหมดเลย
ชั่วโมงสุดท้ายด้วยยังไม่แดกกันเลยเห็นไหมล่ะ แต่ฝูงเนี่ยฝูงดีฝูงใหญ่
พอไม่เฉียดไปเฉียดมาโอ้โห น่าจักจังเลย
แค่เฉียดไม่ได้ดิ
เออก็นั่นเดไหมไม่ได้เลย
มาถ้าเกิดพี่มาเร็วไม่แน่
เออ
ลอกกระเทศ
เดี๋ยวเรามารอลุ้นปลารอช่างดีกว่ากี่ตัวนะสองตัว
ตัวเดียว
เดี๋ยวเรามาลุ้นปลารอช่างนะครับมีปลาพี่จอตัวหนึ่งแล้วก็
นะจับของตัวเองนะสมสวัสดิ์นะพี่จอร์จนะจ๊ะ
มันมีปลารอช่างอยู่สองตัว พี่จอนะจ๊ะดูดิเป็นยังไง จอนะจ๊ะ ปลารอช่างสองตัวนะครับ หลังจากช่างปลารอช่างสองตัวเสร็จแล้วเราจะดูโฉมหน้าผู้ติดรางวัลที่หนึ่ง <laughs> จอดนะจ๊ะ เรามารอลุ้นกันนะครับ คิว
ปลาขึ้นช่างนะสุขสวัสดิ์
พื้นช้างนะครับ สุขสวัสดิ์
ตัวนี้163นะไม่ทันนะ
63 ไม่ทันว่ะ โอเคนะครับ163ไม่ทัน
9หมายเลข
นี่พี่รุน
อันดับที่5
ติดที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นี่สุดยอดพี่
64
ปลาแบบ
หมายเลขเพื่อน
เป็นไงพี่วันนี้พอดีวันนี้ลูกพี่เขาปวดหลังครับก็ไม่ได้ตก
ไม่ได้ตก
วันนี้เขามาให้กำลังใจ
ถ้าวันนี้ผมตกนะผมว่าผมได้
วันนี้เขามาให้กำลังใจ
วันเนี้ย ถ้าผมตกนะวันนี้ผมได้
พอดีก็ช่วงเช้ายันบ่ายสองกินบ้าคลั่งเลยจากบ่ายสองก็เงียบ
ติดแน่ มันละปลาที่เขา
เงียบทั้งบ่อแล้วครับพอดีมีพี่รุนเพื่อนๆรุ่นพี่อยู่ข้างๆติดที่หนึ่งนะครับ
ปลานี้ฝนมันตกน้ำมันเยอะ
น้ำมันเยอะนะครับ
น้ำ
ก็โอเคครับเต็มที่แล้ว
ตื่นด้วย
จดก็ได้จดแต่หล่น
ใช่
เดินแบบ 4-5 ตัวก็ไม่อยู่เฉียดไปเฉียดมา โอเควันนี้ทำดีที่สุดอาทิตย์หน้าค่อยว่ากันใหม่
อาทิตย์หน้าว่ากันใหม่
แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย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  ดูบรรยากาศหลังการเลิกการแข่งขันนะมันเลยบรรยากาศมันจะวังเวงนิดนึงถ้าไม่มีใครติดใช่ไหมจ๊ะ
ถูกต้อง
<laughs> ถ้าติดนี่ก็จะเฮฮาปาร์ตี้
จะมีเฮฮาหน่อยแต่ตอนนี้รู้สึกจะเหงา
เฮ้ยไม่เป็นไรอาจารย์อาทิตย์หน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เราต้องเอาให้ได้โอเคครับผม
ที่หน้าต้องหาให้ได้
ต้องหาให้ได้อาจารย์
โอเค
โอเค